ที่จะเริ่มคลิปอย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เพื่อให้ผมชนะอัลกอริทึมด้วยเถอะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมพี่ดาว Chinrichg2g แล้วในวันนี้เราอยู่กันใน หัวข้อของ การตั้งคำถามเพื่อการสัมภาษณ์นะครับ แล้ว ประเด็นที่น่าสนใจที่เราจะมาสัมภาษณ์คนในวันนี้ ก็คือประเด็นที่มีชื่อว่าฟุตบอลนั่นเอง ซึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า ผมมีคำถามน่าสนใจให้คุณ
ครับ
นะคุณแนะนำตัวหน่อย
ครับดิษพงศ์ครับ3/6เลขที่7
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวัฒพลนิทาเลขที่38ม3/6ครับ
โดน
โดนพักการเรียนครับ
<laughs>
ผมกิตติ ยมนกุล เลขที่43ม3/6
พูดดังๆดิว่า
สวัสดีครับผมพัฒนภูมิแต่พรพนิษฐ์ม3/6เลขที่36ครับ
สวัสดีครับเชื่อว่าครับ3 6 2ทำคลิป ทำตัดต่อเบื้องหลังทำวิดีโอถ่ายวิดีโอทำทุกอย่าง ผมมีคำถามน่าสนใจมองกล้องเลยครับ <laughs> คำถามแรกนะครับ ทีมฟุตบอลทีมอะไรที่คุณเชียร์ในพรีเมียร์ลีก
ลิเวอร์พูลครับ
เยดโด
เชียร์ลิเวอร์พูลครับ
เชลซีเชลซี
โอเคทีมเชลซี
แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
พูดดังๆดิวะกาก เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ คุณชอบนักเตะคนไหนมากที่สุดในลีก
แอนโทนีครับ The GOAT
ชอบซาร่าครับ
ซาร่า
เควินเดอะบอยครับ
เอมิเลียโน มาร์ติเนสครับเพราะว่าเก่งที่สุดในโลก คุณชอบนักเตะคนไหนมากที่สุดในทีมที่คุณเชียร์
โคดี้กักโป
<laughs> ซาร่าเหมือนเดิมซาร่าเหมือนเดิม
โว้ซาร่า
พาวเมอร์แล้วกันพาวเมอร์
เควินเดอะบอยครับ
ชอบแอนโทนีกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับแต่ชอบแอนโทนีมากกว่าครับเพราะแอนโทนีหมุนเก่งกว่าปีนี้ทีมที่คุณเชียร์มีสิทธิ์เป็นแชมป์ไหม
มีสิทธิ์ครับ
ลุ้นแชมป์ไหมปีนี้
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
โอ้ยดีดี
มีครับค่อนข้างดีครับ มีสิทธิ์ลุ้นเยอะอยู่
ลุ้นอะไร
ลุ้นพรีเมียร์ลีกมีสิทธิ์ลุ้นเยอะสุดแล้วตอนเนี้ย ยูฟ่าด้วยครับ
ก็ มีสิทธิ์อยู่
น้อย
กาก ไม่มี <laughs> ไม่มี ไม่มี ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ดีของทีมที่คุณเชียร์หรือเปล่า
ก็เป็นฤดูกาลที่เริ่มต้นได้ดี
ดีครับฤดูกาลที่ดี
ก็ถือว่าดีขึ้นดีขึ้นจากแต่ก่อนมาก
หรือเปล่า
ไม่ครับ
กาก เพราะว่า7 นัดติด <laughs> 7 นัดอันตราย ดีครับ เพราะว่าฤดูกาลที่เหลือแม่งแย่หมดเลย ทีมที่คุณเชียร์เคยทำให้คุณผิดหวังบ้างไหม
ก็มีบ้าง แต่ว่าก็เชียร์ต่อไปครับ
ก็มีบ้างครับสมัยก่อนตอนนี้ไม่มีแล้วครับ
ตอนไหน ดีใช่ไหม
ครับ
โอเค
ก็เคยหลายครั้งด้วย
เลย
ตอนนี้อ่ะผิดหวังมาก
กาก <laughs> กากไม่รู้ <laughs> ไม่น่าจะเยอะอยู่เยอะอยู่ครับเยอะอยู่เยอะมากเลย คิดว่าทีมที่คุณเชียร์จะจบอันดับที่เท่าไหร่
จ่าฝูงครับ อันดับหนึ่ง
ที่หนึ่งครับ
ทำไม
เพราะว่าก็สุดยอดนะครับ ก็มีออมสินเป็นเล่นปีกซ้ายอ่ะ
สัก สองไม่ก็สาม
ทำไมไม่ได้หนึ่ง
เพราะว่าลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลเก็บ
ไม่สี่ก็ห้าเนี่ย
กากเพราะว่าอะไร
เพราะ
เพราะมันกาก
แพ้รัว
กากน่าจะอันดับที่10แล้วเพราะว่าการมาของอาโมริม คิดว่าทีมที่คุณเชียร์ยังขาดตำแหน่งไหนอยู่ครับ
แบ็กซ้ายครับ
เพราะอะไรอ่ะ
ตัวจริงตัวสำรองแก่หมดเลย
โอ้ย
ต้องหาตัวแทนได้แล้ว
ขาดอะไรวะ
ไม่ขาดใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยขาดอ่ะ
มา perfect แล้ว
ก็พอก็ดี perfect แล้ว
โอเค
น่าจะ โกน่าจะโก
เพราะอะไร ทำไมขาดโกมันกากอะโกเชลซีใครวะ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้
ขาดกองหน้าครับ
เพราะอะไรครับเพราะฮาแลนด์กาก
เพราะมีแต่หาเงินคอดำ
ขาดทุกตำแหน่งนะครับ เพราะกากหมดทั้งทีมเลย <laughs> กากหมดทั้งทีมเลย คุณคิดว่าตอนเนี้ยทีมที่คุณเชียร์สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
ก็ ซ้ำหรือเปล่าวะ
สถานการณ์ เนี่ยยังไม่ซ้ำ ยังไม่ซ้ำ
อ๋อ โอเคครับ
คิดว่าสถานการณ์ในทีมของคุณตอนเนี้ยเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ดีนะถึงจะเสมอในอยู่
โอเคนะครับ
ดีครับ มีพ่อผมไปคุมทีม
ก็อยู่ในขาขึ้นนะตอนนี้กำลังดีเลย
กำลังซิ่งตอนนี้
แย่ตอนนี้
แย่จาก สถานการณ์ค่อนข้างดีนะครับเพราะการมาของรูเบน อโมริมครับ เรามาต่อกับคำถามที่ค่อนข้างจะปัญญาอ่อนบ้างนะครับ เฮ้ย คำถามนั้นคือ ถ้าคุณเป็นโค้ชของทีมที่คุณเชียร์เนี่ยถ้าคุณเป็นโค้ชของลิเวอร์พูลเนี่ย คุณจะซื้อใครเข้ามาและจะขายใครออก
ซื้อขายซาร่าซื้อแอนโทนี
โอ้ยทำไมอ่ะ
The GOAT The GOAT ตัวแทนซาร่า
ซื้อ ไม่ซื้อไม่ขายอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเก็บตังค์ไว้ปั่นสล็อตครับ
เพราะ
สร้างสรรค์นะ
ซื้อซาร่าเพิ่มแน่นอน
แล้วขาย
ขายพาวเมอร์
<laughs> เพราะมันไม่รู้จักแค่พาวเวอร์ ไม่ขายคุณคุยเลยย่าทิ้งอ่ะ
ผมจะซื้อโรนัลโดเข้ามาแทน
ฮะ
ซื้อโรนัลโด
ไม่เอาโรนัลโดเพราะมันกาก
โรนัลโดหัวล้านนะ
เออโรนัลโดของร้าน
โรนัลโดอาร์ไนเหรอ
เออตัวอ้วนซื้อซิงดานมา
ไอ้ที่ตัว แล้วขายใครออก
ขายฮาแลนด์ออก
เพราะว่าฮาแลนด์
กาก
มันทำอะไรไม่ได้ไง
มันกาก
มันอ้วน วัด
ผมจะขายกันนาโชครับเพราะว่ากันนาโชวันเล่ไม่สวยครับแล้วก็กันนาโชอีโก้เยอะครับ แล้วผมก็จะซื้อเอมิลาโนมาร์ติเนสเข้ามาครับเพราะมาร์ติเนสโหดสุดในโลกครับแล้วก็ขายแรดฟอร์ดออกไปแล้วเพราะเปลืองตังค์ ถ้าได้อยู่กับนักเตะที่คุณชอบมากที่สุดในทีมที่คุณเชียร์เนี่ยคุณจะทำอะไรด้วยกัน
เตะบอลนี่ครับ
เตะบอลแล้วคุณชอบใครมากสุดในทีมที่คุณเชียร์
ก็โคดี้กักโป
อ๋อโทนี่กักโปนะเตะบอลด้วยกันนะสนุกสนุก
จะพาไปโรงแรมครับ แล้วก็นอนดูแมตช์ลิเวอร์พูลด้วยกัน
ไปทำ อ๋อ เย่
ขับรถเล่น
<laughs>
ให้เขาช่วยผมสอนส่งบอลแบบเทพ
ผมจะอยู่กับแอนโทนีครับแล้วผมจะให้เขาหมุนให้ผมดูผมจะเรียนวิธีหมุนกับเขา มาที่คำถามสุดท้ายนะครับคุณอยากได้โรนัลโดหรือเมสซี่เข้ามาอยู่ในทีมของคุณ
เมสซี่ครับ
เพราะอะไรอ่ะ
โรนัลโดมันเคยอยู่แมนยูครับไม่ชอบ
เออโอเคขอบคุณมากนะครับกับคุณดิษพงศ์นะครับโอเค
อยากได้เมสซี่ครับเพราะโรนัลโดมันกาก
ใช่ ใช่ขอบคุณอเมซอนมากนะครับตอนนี้โดนพักการเรียนอยู่
ครับ
ผมครับไหว้มาไหว้เออ
ต้องโรนัลโดอยู่แล้ว
ทำไม
เขาเก่งไง <laughs> เมสซี่อะกาก
โดครับ
เพราะ
เพราะเขาเก่งกว่าเมสซี่
โอเค อยากได้เมสซี่ครับเพราะเมสซี่เก่งกว่าโรนัลโดครับ